ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะแพ็คใหญ่นี่ 3,120 นะครับแล้วก็ SM 630 แล้วก็ L 1,250 นะครับแล้วก็ XL 2,500 นะครับ VIP 230 เท่านั้นเองนะครับถูกมากเลยนะครับนะอาจจะเปลี่ยนโลโก้นะครับแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับนะโลโก้ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ AIS มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะ ก็มาอยู่กับ แคมเปญนะครับอาชีพนะครับผมจะแนะนำ อาชีพนะครับนะจนกว่าจะครบทุกอาชีพนะครับ <laughs> เย็ดเค นะครับก็มาอยู่กับเรานะครับกับอาชีพที่วิ่งไวที่สุดในเกมนะครับซุปโนนะครับนะเป็นอาชีพที่วิ่งโคตรไวเลยนะครับอันนี้คือไม่มี buff ไม่ได้ขี่สัตว์ขี่ไม่มีมูลนะครับดูวิ่งครับเอ้ากดผิดนี่หว่า160เพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่มีมูลไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่การ์ดมินิใบเดียวนะครับเนี่ย เป็นการ์ดมินิขุยอะครับเห็นไหมมันจะเพิ่มวิ่งไว 5% นะครับนะ แค่นั้นครับ เป็นอาชีพถ้า buff นี้ผมบอกไว้เลยว่าวิ่งโคตรไวอะครับนะ เดี๋ยวผมจะลอง buff ให้ดูสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ buff ดูครับว่าผมวิ่งเท่าไหร่280โอ้โหอย่างเถื่อนขี่สัตว์เลี้ยงล่ะ ขี่สัตว์เลี้ยงวิ่งเท่าไหร่เนี่ย330ครับวิ่งตันเลยนะครับ หลายคนก็อาจจะงงนะครับว่า วิ่งตันเท่าไหร่นะครับก็330นะครับ เราสามารถวิ่งได้สูงสุดแค่330เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ เราจะไม่สามารถวิ่งได้ไวกว่านี้นะครับนะถ้าวิ่งได้ไวกว่านี้ก็ The Flash แล้วนะครับ <laughs> นะก็เหมือนใน ก็เหมือน snipe ยิง ASPD อะครับมันตันอยู่ที่480ใช่ไหมครับเพื่อนๆนั่นแหละครับ สมมุติผมเอามูลมาใส่ผมก็วิ่ง330เท่าเดิมนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ หลายคนก็อาจจะงงนะครับว่า วิ่งไวแล้วมัน damage มันแรงไหมโอ้โหอย่าถามนะครับว่ามันแรงไหมนะครับซุปโนอ่ะมันจะแรง damage มันจะแรงอ่ะมันขึ้นอยู่กับความไวนะครับนะยิ่งไวยิ่งแรงนะครับ นี่นะครับ skill นี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ skill นี้นะครับเห็นไหม เอ้ย skill นี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะคูณ damage นะครับเพื่อนๆนะ นี่แหละมั้งครับ มันจะคิด damage จาก ไอเราวิ่งไวนะครับนะถ้าเรายิ่งวิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับนะผมอาจจะไม่เจาะลึกนะครับเพราะว่า ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆย้อนดูได้นะครับนะ status ที่อัพนะครับผมจะเอาแบบคร่าวๆนะเดี๋ยวเราไปล่ามินิกันนะครับ นี่นะครับลง strength อัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ AGI นะครับ แล้วก็ VIT นะครับสาเหตุที่ผมลง AGI เยอะเพราะว่าเราจะได้ค่าฟรีนะครับ ค่าฟรีดียังไงนะครับดีอย่างนี้นะครับใครที่ใส่กำไรนี้ต้องอัพค่าฟรีให้มันได้500นะครับ เห็นไหม เมื่อเราได้ค่าฟรี400เราก็จะได้ ATK อีก5เมื่อได้500เราก็ได้อีก5เอาง่ายๆเลยเราได้10ละ ATK 10% แล้วนะครับนะแต่ถ้าใครใส่พวกมือมารอะไรไม่ต้องมาลงนะครับ AGI ลงพวกวิทดีกว่านะครับนะ โอเคนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ rune หัวใจหลักเลยนะครับของซูปโนนะครับมีแค่2อันนะครับ เอาแบบเต็งๆเลยต้องหาให้ได้นะครับถ้าไม่มีไม่ต้องเล่นเอาง่ายๆเลยนะครับ อย่าเล่นนะครับถ้าไม่มีนะครับอันดับแรกนี่นะครับที่เด็ดเลยนะครับมองข้ามเกาะนะครับไม่ต้องสนเกาะเลยนะครับ ต้องหาให้ได้นะครับแถว3นะแถว1กับแถว2น้อยช่างมันนะครับขอแถว3ไว้ก่อนนะครับมันจะมองข้ามเกาะเลยนะครับ สมมุติเกาะศัตรู 1,500 อย่างเงี้ย เป็นศูนย์เลยนะครับเพื่อนๆนะนี่แหละครับสาเหตุที่ทำไมซุปโนไม่ต้องหาเจาะเกาะไม่ต้องมี3วัวไม่ต้องมีเจาะเกาะ160มีแค่รูนนี้อันเดียวจบครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นไม่มีรูนนี้ก็ต้องหาเจาะเกาะครับให้มันได้สัก160นะก็จะประมาณนั้นนะครับอีกอันนึงนะครับนี่นะครับ มันจะทำให้พายุ ถ้าเรายืนอยู่ในพายุอ่ะมันจะขึ้นเป็นพายุ2อันนะครับ นะ มันก็จะ damage คูณ2นะครับต้องหาให้ได้2 rune นี้เท่านั้นนะครับนะ แต่ผมแนะนำอันดับแรกให้หา rune มองข้ามเกาะก่อนนะครับนะโอเคครับ ส่วนรูนของผมนะครับ ผมก็กดตรงเพิ่มเติมนี้เลยนะครับตู้มทีเดียวเลยนะครับ 2,900 นะครับ รูนผมนะ ตัวเนี้ย ผมขายนะครับถ้าใครสนใจก็ ไปดูรายละเอียดในเพจได้นะครับนะผมลงขายในเพจนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สมุดผมประมาณนี้นะครับ แฟร์ผมก็ 12% นะครับเพื่อนๆหาของ หาของอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆให้มันเพิ่ม วิ่งไวนะครับ damage จะได้แรงมากนะครับ หัวนะครับบวกวิ่งไว 5% นะครับได้ damage อีก5นะครับ หัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับม้า ตัวนี้เลยนะครับ หามาใส่ให้ได้นะครับนะแต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่หมวกม้าขาวได้นะครับ แล้วก็หางนะครับตัวนี้นะครับที่เด็ดเลยนะครับน่าจะ แรงที่สุดของซุปโนแล้วนะครับหางนี้นะครับ แล้วก็หลังเลิฟนะครับแรงที่สุด ของโลกนะครับ <laughs> นะเป็นหลังที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับยกเว้นหุ่นนะเพราะว่าหุ่นใช้ไม่ได้นะครับหลังนี้ ผมก็ใส่เป็นหน้าลมนะครับน่าจะแรงสุดแล้วนะครับปากเป็นปากเพนนะ ประมาณนั้นนะครับประดับใส่อันไหนก็ได้นะครับ เรามีอันไหนก็ใส่อันนั้นนะครับ นะ เพราะว่าซุปโนอ่ะมันแรงจากวิ่งไวกับรูนแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ พยายามทำให้เราวิ่งไวที่สุดนะครับ นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาล่ามินิก่อนมันเหลือจักตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ผมหน่อยเพื่อน โอ้โหน่าจะมีคนล่านะครับเพื่อนๆหายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ โอ้โหหายหมดเลยนะครับ อ่ะไปล่าตัวนี้ก็ได้นะครับไปลอง damage ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลอง full buff เดี๋ยวผมจะลองกด strength แล้วกันไม่ต้อง full buff หรอก กด strength แล้วก็หินขนาด แล้วก็หินในนี้อีกอันหนึ่งจบครับแค่นี้ ไม่ต้องไป full บอก full buff หรอกครับแค่นี้ก็พอนะครับ โอ้โหอยู่แมตช์ไหนเนี่ยผมลืมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งสติก่อนนะครับเพื่อนๆ อ๋อแมตช์นี้นะครับไปลองนะครับตัวน้ำแข็งนะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ แล้วผมใส่เซตตีบอสยังเนี่ย ผมใส่เซตตีมินิตีบอสยังครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ๋อใส่แล้วนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นขนาดใหญ่โอเค ลุย ผมไม่อยาก buff นะครับถ้าผม buff ไปแล้วมันต้องติด cooldown นานอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วครับนี่อยู่นี่นะครับ ตั้งห้องเลยนะครับรอเลยนะครับ นี่เลยนะครับ การ์ด drop โชว์หน่อยเพื่อน นะ buff ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็จัดการเลยนะครับ โอ้ อยู่ 9M เลยนะครับเนี่ยแรงมากครับ ดอกละ 9M เลยนะครับแล้วมัน ไม่มี cooldown แล้วมันมี cooldown แค่นิดเดียวครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหหายเลยนะครับ แรงเกิน <laughs> แรงจัดนะครับ ชุดจัดประหลาดบอกเลยครับ กลับยังไงเลยทีนี้วิ่งเอานะวิ่งเอาก็ได้นะครับ โอ้โหเราวิ่งไวอยู่แล้วนะครับปั๊มตุ๊ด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 โอ้โหวิ่งโคตรไวอ่ะผมบอกเลยว่าวิ่ง300อ่ะครับ วิ่งตันนะครับ330นะวิ่งมันมากนะครับ เฮ้ยอีก1นาทีนะครับเดี๋ยวผมไปรอก่อน อีก1นาทีนะครับ ผมไม่มีการ์ดอันนี้ดิ การ์ดธาตุ dark ครับ ไม่มีนะ เนาะโอเคนะครับก็ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอาชีพที่แบบ น่าจะแบบ <laughs> วิ่งไวที่สุดในเกมแล้วนะครับ นะสำหรับใครที่ชอบแบบความว่องไวรวดเร็วนะครับนี่นะครับซุปโนนะครับตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ นะ วิ่งไวมากนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันอาชีพหน้านะครับจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ นะ ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ